ครับ บั้งนี่โพธิ์ศรีเจริญนะครับ โพธิ์ศรีเจริญ ขึ้นสู่ฮ้านแล้วนะครับ เตรียมตัวออกสู่ฐานนะครับ เตรียมตัวออกสู่ฐาน ธงแดงขึ้นอยู่นะครับ ธงแดงยังบ่ได้ลงนะครับ สิได้หลายปานใดนะครับ
เป็นบั้งไฟตะวันลับฟ้า บั้งที่หนึ่ง
โอ้ ตะวันลับฟ้านะครับ ลืมไปว่าบั้งนี่เป็นตะวันลับฟ้า บั้งของตะวันลับฟ้า
ยกไฟ ยกมือ ยกกล้อง บอกคณะกรรมการ
ธงแดงนะครับ
มอบไปให้ทาง
ก็ให้
กรรมการบั้งไฟแล้วครับ
ทีมงานจงโชคดีนะครับ ตะวันลับฟ้านะครับ เขาเอาลงตมไปถ่าแล้วนะครับ นี่ครับ เจ้าของบั้งไฟ เขาเอาลงตมไปถ่าแล้ว เจ้าของคุ้มนะครับ นี่นะ
ราคา ขอราคาหน่อยครับ
เรียกเอาโลด 4859
4859 ย่างสูงปานบ่
ย่างสูงครับ แต่ย่างสูงยังเอาอยู่ ยังบ่ได้กินจักบั้งอยู่ ผู้ย่าง เดี๋ยวเงินเบิ่งผู้บั้งให้น้ำพันมันว่าย่างสูงอยู่ เฮ้ย ปฏิโทษเปลี่ยนช่าง
พร้อมกระจังสัญญาณธงเขียวมาละนะครับ
อ่ะ ครับพี่น้อง ตัวธงแดงขึ้นอยู่ครับ นะ ธงเขียวขึ้นแล้วนะพี่น้อง เตรียมตัวออกสู่ฐาน
ทีมงานตะวันลับฟ้าครับ ขอให้ทีมงานตะวันลับฟ้าจงโชคดีโชคหมาน สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ บ่เห็น
ยอดนะครับ
นะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันครับว่าเรื่องส่ำใด
เบิ่งครับบรรยากาศลุ้นบั้งไฟนะครับ นี่
เอาไว้สุดยอดนะครับ เล็กน้อยอยากจะ